อ้าว เข้ามายังไม่ทันทำหาอะไรเลยหลุดอีกแล้ว ปาทีโทม <coughs> อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับกับ เกม PUBG อันนี้มีมากับประเด็น ประเด็นที่ผมปวดหัวมาก ประเด็นคือเล่นกับเพื่อน แล้วแพลตฟอร์มต่างกัน พอแพลตฟอร์มต่างกันเกิดอะไรขึ้น แม่งก็มาโทษว่าไอคนที่เล่นแพลตฟอร์มบนคอมพิวเตอร์เล่นผ่าน emulator เนี่ยแม่งมี bot แม่งมีโปรเยอะ อะไรนักหนาก็ไม่รู้ อืม อ่ะเข้ามาในเกมอีกทีอ้าวยังไม่ตาย หาปืนก่อนแป๊บนึงโอ้โอ้โอ้ สรุปเมื่อกี้เน็ตหลุดนะครับเกมไม่ได้เป็นไร อืม มาสีหนูอยู่ตรงไหนวะ ตรงนี้ ไม่มี เกมนี้ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะเพราะว่าไม่มีเพื่อนเล่น เหตุผลเพราะว่าผมเล่นบนแพลตฟอร์มคอมพิวเตอร์ไง ไม่ได้เล่นแพลตแพลตฟอร์มไม่นี่ไม่ได้เล่นบนแพลตฟอร์มโทรศัพท์นะครับส่วนใหญ่จะเล่นบนคอมพิวเตอร์เพราะว่าโทรศัพท์อ่ะผมไม่ค่อยอยากจะเล่นเพราะว่าโทรศัพท์มัน อ่าร้อนง่ายอ่า แต่ประเด็นคือเวลาเล่นกับเพื่อนเนี่ยเพื่อนชวนเล่นเนี่ยจะเล่นบนโทรศัพท์ใช่ไหมแต่ผมเล่นบนคอมพิวเตอร์ มันก็เป็นประเด็นอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดสมมุติว่าเราเล่น คอมบนคอมนะครับกับมือถือมันก็จะรวมคนที่เล่นคอมกับมือถือเหมือนกัน อ่า นั่นแหละประเด็นตรงนี้แหละพอมันมีความเหลื่อมล้ำอย่างนี้ใช่ไหมผมว่าไม่ได้เรียกความเหลื่อมล้ำหรอกผมดูแล้วมันไม่ใช่อ่ะอ่า จริงๆอ่ะถ้าเกิดเราเล่นนะ เราเล่นกับเพื่อนอ่ะเอาสนุกอ่ะมันไม่จำเป็นหรอกว่าใครจะเล่นบนแพลตฟอร์มไหนใช่ไหมก็อยู่ดีๆคุณมาบูลลี่แบบว่าคุณตายคุณมาบูลลี่เพื่อนอ้าว มึงเล่นบนแพลตฟอร์มคอมเนี่ยเลยมีโปรเนี่ยเจอแต่คนเก่งๆจะบอกงี้ดีกว่าฝีมือไม่ถึงหรือเปล่า ถึงมึงถึงสู้ไม่ได้อ่ะถ้าปกติอ่ะคนเล่นบนมือถือนะครับที่ผมเจอคนที่เขาเล่นเก่งๆอ่ะ คือคนเล่นบนคอมยังสู้ไม่ได้เลยเว้ยเพราะว่าการทัดการหมุนการอะไรเงี้ย มันอยู่บนมือเขาอ่ะและอยู่ในแค่ไม่กี่ไม่กี่เซนน่ะ ระยะห่างอ่ะ กับคอมพิวเตอร์อ่ะเวลาเราจะหมุนทีเราต้องถ้าเกิดเราจะหมุนแบบไอ้นี่เราก็ต้องตั้ง sensitivity ตั้งการหมุนกล้องแบบเร็วๆใช่ไหม เออเอาจริงๆมันอยู่ที่ความถนัดของคนมากกว่า ผมเคยเล่นกับคนคนหนึ่งนะ นานละไม่ใช่คนคนหนึ่งอ่ะทีมทีมหนึ่งอ่ะง่ายๆอ่าผมก็เล่นบนคอมปกติผมก็บอกมันก่อนแล้วนะว่า <coughs> เออกูเล่นบนคอมนะเพราะว่ามือถือกูไม่เล่นสะดวกเล่นเพราะว่าโทรศัพท์ตอนนั้นเครื่องเก่าอยู่ อ่ะ ก็พอเล่นเล่นไปเสร็จปั๊บอ้าวเอาแล้ว เกิดดราม่าครับตายห่าครับแล้วก็บอกว่าเนี่ย เล่นบนมือถือ แล้วมึงเล่นบนคอมเนี่ยนะแล้วใครจะไปสู้มันได้อ้าว เฮ้ย นี่มึงชวนกูมาเล่นนะเว้ยแล้วทีมมึงมึงไม่บอกทีมมึงเหรอว่ากูเล่นบนโทรศัพท์ อ่ะ มันคืออะไรอ่ะ อันเนี้ยคือแบบ พอหลังๆมาเนี่ยมันคือการบูลลี่กันละ บูลลี่คืออะไรครับ <coughs> บูลลี่คือการดูถูกเหยียดหยามโดยคำพูดโดยการกระทำโดยอะไรทั้งทั้งทุกสิ่งอย่างอ่ะอ่ะผมเล่นบนคอม เอาละมันก็จะมามีคนมาบูลลี่ผมละ ว่าว่ามึงอ่ะเก่งแต่บนบนคอมเท่านั้นแหละในมือถือมึงไม่เก่งหรอกมึงยิงไม่ได้หรอก เอาจริงๆคนเราอ่ะถ้าเกิดถนัดแพลตฟอร์มไหนอ่ะเล่นไปเรื่อยๆอ่ะมันก็จะเก่งแพลตฟอร์มนั้นนะครับ ถ้าเกิดผมจับมือถือเล่นทุกวันอ่ะอ่ะผมก็มีมีความสามารถมีเทคนิคมีอะไรอย่างเงี้ยในการเล่นใช่ไหมอันนี้ผมเล่นบนคอม เออ โดน อืมเต็มเต็มอันนี้ไม่รู้คนคนหรือบอทนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เล่นนานมากก็กลับมาลองเล่นดูครับ เพราะว่าอ่าไม่ได้เล่นนานแล้วขอสักเกมแล้วกันเออ แต่ก็ไม่มีเพื่อนเล่นด้วยครับเพราะว่าผมเล่นบนคอมพิวเตอร์อ่ามากลับเรื่องบูลลี่กันต่อ เนี่ยพอมันเกิดเรื่องการบูลลี่อย่างนี้ขึ้นมาแล้วผมก็โอเคกูไม่เล่นก็ได้กูไปเล่นเกมอื่นผมก็ไปทั่วครับไปทุกเกมอ่ะ Free Fire Call of Duty อะไรเงี้ย อ่าก็เล่นเล่นไปครับ ไอ้บูลลี่ผ่านเกมอื่นเนี่ยยังพอว่าแต่ไอ้บูลลี่ เกมเดียวกันแล้วคนละแพลตฟอร์มเนี่ยมันคืออะไรครับ ทำไมเหรอคนเล่นบนคอมมันมันจำเป็นที่จะต้องไม่ไม่เก่งบนมือถือด้วยเหรอไอ้วันนี้ผมอยากจะถามมากเลยนะ อ่า เป็นอะไรที่แปลกมาก อ่าคนเราถ้าเกิดสมมติว่าชวนเพื่อนมาเล่นใช่ไหมมันก็ต้องแบบเออเอาสนุกสนุกเอาขำๆเอาตามที่ตัวเองถนัดบนแพลตฟอร์มนั้นอ่าผมก็ถนัดบนแพลตฟอร์มคอมพิวเตอร์ผมก็เล่นบนคอมพิวเตอร์อ่ะ แต่ไอคนที่เล่นบนมือถือครับชอบบูลลี่ผม อ่าบูลลี่ว่าอะไร มึงเก่งอย่างที่บอกอ่ะมึงเก่งอย่างบนคอมอ่ะในบนมือถือมึงก็กระจอก ลองให้กูจับสักเดือนไหมล่ะผมอยากจะพูดคำนี้มากเลย โอ้โห สรุปแล้วเนี่ยเล่นเกมเนี่ยผมไม่เข้าใจนะว่าคนเรามันจะจริงจังมากเกินไปขนาดไหน เพราะว่าผมเล่นเกมเนี่ยผมเอาสนุกแล้วผมก็ทำงานด้วยไงมีอะไรให้ทำเยอะแยะอ่า มันก็ต้องแบบเออ เล่นเกมผ่อนคลายสมองนี่เล่นเกมเสร็จปั๊บกูโดนเพื่อนด่าอีกไม่แถมไม่ใช่เพื่อนกูอีกไอ้เหี้ยเชิญกูมาแล้วก็ด่ากูอีกต่างหากอ้าว และไอ้คนที่ด่าบูลลี่ผมนะครับว่าเล่นบนคอมมันก็เพื่อนผมอีกอ้าว ผมก็เลยเออโอเคกูไม่เล่นก็ได้อ่า ตัดปัญหาไปครับเพราะว่า ความสนุกของผมมันอยู่ที่แบบผมเล่นกับเพื่อนอะว่าง่าย แต่ความสนุกของพวกมันคือแรงครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแรงมันสำคัญอะไรนักหนา มันจะทำให้แบบได้ตังค์เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้ไม่ได้บูลลี่คนที่ชอบลงแรงนะครับ คือเล่นกับเพื่อนมึงต้องซีเรียสอะไรขนาดนั้น ผมไม่เข้าใจ อ่ามึงจะกลัวแรงลดกลัวอะไรแล้วแต่เหรอ แต่ผมอะ ผมเล่นเพื่อความสนุกอะเกมทุกเกมอะดูได้เลยว่าแรงผมมันไม่สูงอย่าง อาร์ โอ วี อย่าง อ่า Call of Duty อย่างเกมอื่นเนี่ยแรงผมไม่ค่อยสูงอะผมเล่นเอาสนุกเฉยๆอะ แต่คนอื่นมันที่เล่นอะมันเล่นจริงจังเกินไปไงมันไม่สนุกกับผม ผมก็บอกว่าเออกูเล่นขำๆนะอะไรประมาณนี้มันก็ยังอะไรนักหนาไม่รู้ครับ อ่าแล้วก็ประเด็นเรื่องโปรมันบอกว่าโปรเนี่ยในคอมเนี่ยเยอะ ในมือถือก็เยอะเหมือนกันครับและฐานตรวจจับยากมากด้วยผมไม่อยากจะพูดอ่า พอเวลาเจอโปรยิงมาอ่ะก็ว่าอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหม อ่า พอเจอโปรมือถืออ่ะไปโวยวายเขาดิมันไม่โวยวายอ่ะมึงโวยวายกับกูตอนกูเล่นแพลตฟอร์มคอมพิวเตอร์มึงโดนยิงตายมึงก็มาด่ากูเนี่ยนะมันคืออะไรกูไม่เข้าใจเนี่ย รอบเนี้ยมาบ่นล้วนๆเลยอ่ะ บ่นแม่งสิบนาทีเลย คืออะไรก็ไม่รู้นะครับก็ ก็อยากจะบอกอ่ะคือสังคมเกมคือสังคมที่เปิดกว้างครับ แต่อย่างหนึ่งที่ไม่สมควรทำคือการบูลลี่กันและการเหยียดกันนะครับ เหยียดการผ่านแพลตฟอร์มอะไรเงี้ยอ่า บูลลี่กับเหยียดนั่นก็อันเดียวกันนี่หว่าเออเออใช่อ่าอ่านั่นแหละ ผมคิดเลยครับว่าเออ ก็ไปหาเล่นกับคนอื่นก็ได้ไม่เป็นไรเล่นเล่นกับกูเล่นกับกูก็เล่นขำๆอ่าแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีคนเล่นขำกับผมมาผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมันจะจริงจังอะไรขนาดนั้นขนาดนั้นผมว่าผมเป็นเกมเมอร์แบบตัวยงแล้วนะแบบเล่นเกมหนักมากนะครับยังไม่ติดขนาดนั้นน่ะ อ่าสิ่งสำคัญบางคนเขาอาจอาจจะเป็นแรงอะไรเงี้ยเขาเขาก็คงแบบอ่าไปหาทีมดีๆเล่นไม่ใช่มาเล่นกับกูกูเล่นเอาสนุก แม่งอยากจะพูดคำนี้มากเลยอะ ผมเคยด่าสวนคนด้วยนะเวลาแบบเล่นๆอยู่แล้วอยู่ดีๆแบบเฮ้ยมึงอะไรอ่ะมึงเล่นอะไรของมึงทำไมมึงเล่นบนคอมอ่ะมึงไม่บอกคนอื่นอ่ะกูก็บอกแล้วก็ต้นเกมบอกเพื่อนมึงแล้วเพื่อนมึงอ่ะเพื่อนมึงก็คือเพื่อนกูอ่ะเอาง่ายๆก็บอกแล้ว อืม อ่ะ ก็ยังชื่อผมก็ยังเป็นชื่อแคนเก่าอยู่ครับ อ่าผมก็ไม่ได้เล่นแล้วอ่ะก็ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อใหม่ ชื่อว่าไอสัตว์อย่ามาชวนกู กูเล่นบนคอมอะไรอย่างงี้ เป็นคลิปที่แบบโอ้ไม่อยากจะเดือดอะแม่งสุดๆไปเลยอะ อ่ะ ผมก็ไม่รู้จะพูดไงว่าว่า คนน่ะ ร้อยพ่อพันแม่นะความต่าง อย่าไปหวังอะไรมากครับผมเพิ่งมาเล่นเกมแรกไม่ได้เล่นเป็นปีอ่ะง่ายๆบนคอมด้วยบนมือถือก็นานแล้วประมาณ หกเจ็ด เดือนอ่ะอ่ะ กากากประมาณนี้ครับอ่า อ่ะ ยิงเสร็จแล้วมาคุยกันต่อ เนี่ย ขออย่างหนึ่งครับ ถ้าเกิดคุณเล่นกับเพื่อนๆ คุณมีเพื่อนเล่นกันนะครับ คุณเนี่ยแบบ จริงจังอะไรขนาดเนี้ยเกินไปอ่ะ แล้วมาด่าแล้วก็มาบูลลี่เพื่อนตัวเองนะครับ คือแบบ อืม ถ้าเกิดไม่ไม่อยากเล่นกับเขาก็ไม่ต้องชวนเขาครับ เขาเล่นบนอะไรก็เรื่องของเขาครับ อ่า ไว้ถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อนอยากเล่นด้วยสักตานึงอ่ะอยากเล่นบนคอม กูเล่นบนคอมนะ กูอยากเล่นกับมึงด้วยนะ เออ ขอสักตาหนึ่งก็ว่าไปอย่างครับ แต่นี่แม่งไม่เล่นกับกูเลย กูก็บอกอยู่ว่ากูอยากเล่นกับเพื่อนอ่ะ เป็นไง จี๊ดจ๊าดสะใจไหมครับ ใครเคยโดนแบบผมกดไลค์ครับ ก็แชร์ไปให้แม่งดูครับแบบ เนี่ย ผมบ่นแบบบ่นยาวๆให้เลยนะ อ่า ก็ ไม่รู้จะพูดไงเนี่ย แม่งก็บางทีมันก็เกินไปไงครับ โอ้ คือแบบ fail อะเสีย self อะคือเพื่อนกันแท้ๆมึงแบบมาบูลลี่กันอย่างนี้ได้ไง เอาจริงๆนะ การบูลลี่มันก็มีหลายอย่างอะ แล้วก็ฝากอีกอย่างนะครับ คือคนไม่ได้เล่นนานกับคนแบบเล่นไม่ค่อยถนัดอะ ดูดูดูแม่งยิงดิอู้แม่งยิงไอ้นี่ <coughs> ยิงลมคมกริบอะไรเงี้ยครับ ผมบอกไว้เลยครับ การบูลลี่อย่างเงี้ย คือมันไม่ใช่สิ่งที่ดีเลย แล้วผมเจอบ่อยมากกับการบูลลี่แบบนี้นะครับ อืม <coughs> อยากจะบอกว่าอ่ะ อยากบอกเงี้ยครับ แม่ง คือการทำตัวแบบเนี้ย คือเหมือนมึงเก่งอ่ะ มึงเก่งมากอ่ะ อันดับหนึ่งของโลกอะไรประมาณนั้นอ่ะ ผมก็อยากจะพูดอย่างนี้มากเลย โอ้พ่ออันดับหนึ่งของโลก เพราะคนเก่ง มึงเก่งมากเลย แม่ง พูดแล้วเสียเซลล์จริงๆนะว่า มันเป็นอะไรที่แบบ โอ้ เพื่อนกันนะ เล่นเกมด้วยกัน ทำไมต้องทำแบบนี้อ่ะ เนี่ย ผมไม่เข้าใจอ่ะ อืม แล้วก็ฝากเรื่องเนี้ย ลองแชร์ไปให้เพื่อนฟังดูนะครับว่า คนอื่นๆน่ะ เขาก็มีความรู้สึกเหมือนกัน คนที่แบบ เออ เล่นเกมในแพลตฟอร์มอื่นไม่ได้เล่นเกมแพลตฟอร์มเดียวกันเงี้ย มันต่าง มันแค่แค่แค่ต่างกันบน บนแพลตฟอร์มเฉยๆ ถ้าคุณเห็นว่ามันความเหลื่อมล้ำตรงนี้มันเป็นข้อเสียเปรียบของคุณ คุณก็ไม่ต้องชวนเขาเล่นครับ อ่า แล้วคนเล่นใหม่อ่ะ เออ คุณ คุณเล่นมาก่อน คุณก็ไปบูลลี่เขาเงี้ย มันก็ไม่สมควรใช่ไหมครับ คุณชวนเขามาเล่นแล้วคุณก็มาลุมบูลลี่เขา อู้ ดูยิง ดูยิงดิ ดูยิงดิ อู้ ยิงลมคมกริบ อู้หูย โอ้ย อะไรอย่างเงี้ย อืม เหมือนเก่งอะครับ บอกตรง เอาจริงๆ ถ้าเกิดผมเล่นทุกวันผมก็โอเค ผมก็พอ พอมีฝีมือนะครับ แต่ ผมไม่ได้เล่นทุกวันอ่ะ ผมก็ไม่มีฝีมือไง อ่า อ่ะก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันแค่นี้แหละมาบ่นให้ฟังเฉยๆ ก็ อย่างที่บอกนะครับก็แชร์ไปให้เพื่อนดูด้วยถ้าเกิดเราโดนแบบนี้นะ มันเป็นอะไรที่ไม่ดีอ่ะชั่วมากเอาโอเค ก็เจอกันคลิปหน้ามันจะคลิปอะไรนะครับค่อยว่ากันใหม่ บ๊ายบาย